สวัสดีนะครับผม สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คอนเทนต์ของเกม CABAL กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในส่วนของ CABAL M นะครับก็อย่างที่สัญญาไว้นะครับคลิปนี้นะครับเราจะมาในเชิงของการวิเคราะห์นะครับหรือว่ามาดูกันนะครับว่าใน CABAL M ตอนนี้เนี่ยมี dungeon ไหนบ้างที่น่าลงนะครับก็คือคลิปนี้นะครับจะเป็นการแนะนำ dungeon ที่น่าสนใจของในส่วน CABAL M นะแต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่า CABAL M เนี่ยผมจะไม่ได้แบ่งเป็น tier ของไอเทมระดับกลางไอเทมระดับสูงเหมือนในส่วนของ CABAL PC แล้วเพราะว่า CABAL PC เนี่ยมันมี dungeon ที่สูงกว่าค่อนข้างเยอะ แล้วก็ dungeon เนี่ยที่มันโหดกว่าเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้แบ่งเป็น tier ขนาดนั้น แต่ว่าผมจะแบ่งเป็น 2 ประเภทที่ว่า dungeon สำหรับเป็นปาร์ตี้แล้วก็ dungeon ที่เหมาะสำหรับการโซโล่นั่นเองนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับทุกเวอร์ชันของตัวเกมนะครับดันที่เหมาะสมสำหรับการลงดันหรือว่าลงไปฟาร์มเนี่ยมันมักจะเป็นแจเขียวแล้วก็ DY เสมอนะครับเพราะว่าดันแจเขียว DY นั้นนะครับไอเทมที่ drop เนี่ยมันก็คือหิน Chaos กับหิน DY ถูกไหมซึ่งไอเทมทั้งสองเหล่านี้เนี่ยมันเป็นไอเทมที่ราคาค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับซึ่ง ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับในส่วนของทั้ง2เซิร์ฟเวอร์เนี่ยไอตัวหิน Chaos และหิน DY เนี่ยมันเหมาะที่จะฟาร์มเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกครับในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ mobile ก็เช่นกันนะครับถ้าใครที่ลงแจเขียวและ DY แล้วคำนวณแล้วมันคุ้มราคาทุนเนี่ยแนะนำให้ลงนะครับเพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์ mobile นะครับราคาต้นทุนดันเนี่ยมันจะถูกกว่าใน PC นะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูในส่วนของแจเขียวนะครับแจเขียวใน mobile เนี่ยต้นทุนจะอยู่ที่ 2.5M เท่านั้นนะครับดันของ DY เนี่ยอยู่ที่ 3M แล้วก็ 200 AP บวกกับหิน Chaos 3 เหรียญนะ 2 ดันนั้นเนี่ยเป็น 2 ดันที่แนะนำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็คือถ้าใครลงไหวก็แนะนำให้ลงนะครับแต่ว่ามันจะเป็นดันที่ใช้ไอเทมค่อนข้างเยอะนะครับทีนี้นะครับมันจะมาอยู่ในส่วนของ dungeon ทั่วไปนะครับที่เหมาะสำหรับการโซโล่ก่อนแล้วกันเนาะนะครับดันที่เหมาะสำหรับการโซโล่นะครับดันแรกก็คือดัน 105 แล้วก็ดัน 85 เช่นกันนะครับก็คืออันเนี้ยมันจะเหมือนกันใน PC เลยก็คือตัวเนี้ยนะครับ105เนี่ยหัวใจบอสเนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะครับเป็นไอเทมที่มีราคาดีตลอดเวลานะครับแต่ว่าดัน 85 เนี่ยไอเทมบอสราคามันไม่ได้สูงมากถูกไหมไอตัวเมอร์กราฟเนี่ยนะครับ ราคาไม่สูงมาก แต่ว่าดัน 85 นะครับ จะมีเซตไอเทมจำพวก Shadow t i t e นะครับ ที่ผมมองว่ามันยังคงขายได้เสมอนะครับเนี่ยครับผมพวกชุด Shadow t i t e แอม2รูเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ตามนะครับ ราคามันยังสูงอยู่นะครับ มันยังอยู่ในหลักแบบว่า 100M อยู่นะ อันนี้ยังถือว่าน่าฟาร์มอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะให้ในส่วนของดัน 85 และดัน 105 เนี่ย เป็นดันที่เหมาะสำหรับการโซโล่ใน mobile เช่นกันนะครับ ทั้ง 2 ดันเลยนะ 85 Frozen Tower นะครับ แล้วก็ 105 Frozen Tower B2F นะครับ ทีนี้นะครับดันถัดมานะครับที่เหมาะสำหรับการฟาร์มนะครับที่เป็นการโซโล่ก็คือดัน 135 เขียวครับเศษกำไลเซียนาเนี่ยราคาค่อนข้างสูงเช่นกันนะครับ ซึ่งผมมองว่าเศษกำไลเซียนาเนี่ย drop ได้ง่ายกว่านะครับ drop ได้ง่ายกว่าใน ส่วนของหัวใจบอสหรือว่าจำพวกแหวนนะครับ พวกนั้นนะครับ ผมมองว่าถ้าเปรียบเทียบจำนวนรอบจริงๆเนี่ยเศษกำไรเซียงหน้าเนี่ย drop ได้ง่ายกว่ามากๆนะครับแล้วก็ดันเนี่ยไม่ได้โหดมากนะ ที่ถูกกันนั้นก็คือเศษกำไรจากดัน135ส้มนะครับเศษกำไรเขียวนะไม่รู้มันจะเป็นทำสีให้สลับกับตัวดันทำไม แต่ว่าเศษกำไรของดันส้มนะครับเศษกำไรเขียวเนี่ยราคา 1 ชิ้นอยู่ที่ 6M นะครับซึ่งอันเนี้ย drop ง่ายมากนะครับ drop ง่ายมากมากมากกว่าในส่วนของ135 เขียวอีกนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งดันที่น่าฟาร์มเพราะว่าไอเทมเนี่ยราคาค่อนข้างสูง ส่วนดันถัดมานะครับที่เหมาะสำหรับการลงนะครับ ผมจะรวบยอดเป็น 2 ดันเลยก็คือดัน DX Awake ทั้งหลายทั้งแหล่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ DX Awake นะครับก็จะมีดันหนอน Awake นะครับผมดันงู Awake นะครับผมดันลาวา Awake นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็รถไฟ Awake นะครับแล้วก็ดันน้ำแข็ง Awake ตรงนี้นะครับดันพวกนี้นะครับเหมาะสำหรับการลงเพราะว่าเหมือนกันครับตัวหินธาตุนะครับ ใน CABAL Mobile เนี่ยราคามันดีมากนะครับ1กองใหญ่เนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณ 150M นะครับโดยประมาณนะอาจจะถูกกว่าหรือแพงกว่าก็แล้วแต่ประเภทของหินธาตุนั้นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูหินธาตุดินอีก 1 ชิ้นนะครับ หินธาตุดินนะครับอยู่ที่นะครับ1ชิ้นเนี่ยอยู่ที่ 2.5M เลยนะครับผู้ชมเห็นไหมราคาค่อนข้างแพงนะครับ อันนี้คือถ้าใครฟาร์มไหวแบบอาชีพจะพวก archer อะไรเงี้ยนะครับ ดันเนี้ยเหมาะสำหรับการฟาร์มมากๆนะครับ แล้วก็ดันอีกหนึ่งดันก็คือที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับก็คือดันงู Awake นะครับดันงู Awake เนี่ยปกติแล้วเราจะลงไปหาสร้อยกันใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ก็ไม่เชิงไปหาสร้อยแหละ คือเราไปหาสร้อยใช่แต่ว่าเราไม่ได้หาสร้อยที่ option สูงๆมาใช้ แต่ว่าเราหาสร้อยเลเวลสูงๆนะครับเพื่อมาย่อยนะครับ ตัวเลเวลนะครับเลเวล7นะครับราคา 1 ชิ้นเนี่ยตอนนี้นะครับอยู่ที่ 28M นะครับราคาค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่น่าฟาร์มเป็นอย่างมากเลยนะครับ อันนี้คือในส่วนของ dungeon สำหรับการโซโล่นะ ส่วน dungeon ที่เหมาะนะครับผมสำหรับการฟาร์มเป็นปาร์ตี้ในเกม CABAL M นะครับ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า CABAL M นะครับมันจะมี dungeon ที่พิเศษนะครับมากกว่าในส่วนของ Cabal PC อยู่นิดหน่อยนะครับบางดันนะครับเพราะว่าสำหรับปาร์ตี้บางปาร์ตี้นะครับใน CABAL M เนี่ยมันจะมีการ drop ไอเทมอีกประเภทหนึ่งนะครับที่เป็นการ drop ไอเทมเขาเรียกว่า drop เฉพาะตัวบุคคลนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับจากดัน Pandemonium แล้วกันนะครับ dungeon ในรูปแบบของปาร์ตี้นะครับใน CABAL Mobile เนี่ยมันจะมีการ drop เฉพาะตัวบุคคลนะครับหรือที่เรียกว่า individual drop นะครับอันนี้เนี่ยมันพิเศษตรงที่ว่าสมมติเราลงดันปาร์ตี้กัน 5 คนนะครับแต่ละคนในดันที่ลงไปเนี่ยทั้ง 5 คนจะ drop ไอเทมของตัวเองโดยเฉพาะ ก็คือจะไม่มีการต้องมานั่งแบ่งไอเทมหรือว่าการหาไอเทมกันเลยก็คือ ตัวดันเนี่ยจะ drop ไอเทมให้ของใครของมันเลยนะครับหมายความว่าดันพวกแบบ Pandemonium อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ปกติถ้าลงเป็นปาร์ตี้เนี่ยหารของ rare จะไม่ค่อยคุ้มใช่ไหมถ้าแบบมันไม่ได้ drop ของชิ้นใหญ่ๆอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยคุ้มแต่ว่าถ้าเราลงเป็นปาร์ตี้ใน CABAL M ครับ ลงยังไงเฉลี่ยแล้ว 5 รอบก็กำไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งดันที่น่าสนใจนะครับ Pandemonium นะ เพราะว่ามันเหมือนกันครับ drop Tiara of Nyx นะครับให้เราไป craft ขายต่อได้อย่างที่บอกครับไม่จำเป็นต้องหารไอเทมนะคือตัวเกมเนี่ยมันแยกไอเทม drop ให้เฉพาะตัวบุคคลอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ดัน Pandemonium นะครับเป็นอีกหนึ่งดันที่ค่อนข้างน่าสนใจนะ ตัวราคาใช้ที่เจเวลเนี่ยที่ craft แล้วก็อยู่ที่ 98M นะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับดันปาร์ตี้อีกหนึ่งดันที่เหมาะสำหรับการลงนะครับใน CABAL Mobile นะครับก็คือดันเทมปัสนะครับเทมปัสเนี่ยจะตกอยู่ที่ 799M นะครับ อันนี้คือราคาแหวนนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกว่าเวลาเราซื้อใบดันไปลงนะครับ โอกาสที่มันจะขาดทุนเนี่ยมันจะน้อยกว่า PC หินอะไรอย่างเงี้ย เราไม่จำเป็นต้องหารกับคนอื่น คือเรา drop เฉพาะของตัวเองไปเลย ก็มีโอกาสที่จะได้กำไรเยอะขึ้นนะครับ ส่วนพวกชุดอาร์เคเดียมพวกอะไรพวกนี้ที่เป็นชุดแอม7แอม8เนี่ยราคามันก็ไม่ได้สูงมากนะครับ มันก็พอขายได้นิดหน่อย แต่ว่าประสบการณ์ที่ลองขายมาเนี่ยอันนี้ขายค่อนข้างยากนิดนึงนะ พวกอุปกรณ์2รูเหมือนกันนะครับ ต่อให้เป็นของ top ของตัว base ใน patch นี้เลยเนี่ย มันก็จะไม่ได้แบบราคาเวอร์วังอะไรมากนัก เพราะว่าคนเนี่ยจะนิยมใช้ในส่วน Craftman กันมากกว่านะครับ แต่ว่าถามว่าพอขายได้ไหมก็ยังพอขายได้อยู่นะครับ อันนี้คือส่วนไอเทม rare ที่ได้รุ้นกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังมีในส่วนของไอเทมชิ้นอื่นๆอีกนะ เช่นหู def บวก7อะไรพวกนี้ที่ผมเปิดหน้าดันให้ดูเมื่อกี้จะนะแต่ว่าอันนั้นเนี่ยมันเป็นของที่นานๆจะ drop สักทีนึงนะครับ อยากให้ไปโฟกัสพวกไอเทมที่ drop บ่อย เช่น ที่เจาะหูหรือว่าเศษกำไลพวกนั้นมากกว่า หรือว่าแหวนเทปปัสเนี่ยยังพอลุ้นได้อยู่นะ แต่ว่าผมมองว่าพวกหูบวก6บวก7อะไรเงี้ยมัน drop ค่อนข้างยากนะครับ หรือจริงๆแล้วนะครับดัน Forgotten Temple B2F นะครับหรือว่าดัน 125 นะครับดันแหวนไทเลนเนี่ยอันนี้ก็น่าสนนะครับคือผมไม่รู้ว่าตอนนี้ราคามัน bug หรือว่ามันเขาปั่นกันแต่ว่าณปัจจุบันที่ผมเช็คราคาเนี่ย rune แอมดาบเนี่ยมันอยู่ที่ 110M เลยนะซึ่งตัวแหวนไทเลนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยราคาเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับอยู่ที่ 80M นะอันนี้ก็เหมาะกับการลงเป็นปาร์ตี้เช่นกันนะครับรวมถึงในส่วนของแหวนไทเลน Awake เช่นกันนะครับอันนี้เนี่ยต้องใช้ไอเทมสูงนิดนึงในการลงเป็นปาร์ตี้แต่ว่าถ้าลงเทมปัสได้อันนี้ก็ลงเป็นปาร์ตี้สบายเหมือนกันนะครับอันนี้มันค่อนข้างน่าลงเพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับดันเป็นปาร์ตี้เนี่ยมันแชร์ไอเทมกันเรียบร้อยแล้วหรือแม้ในส่วนของดันเขาม่วงอันนี้ก็น่าสนนะครับดันเขาม่วงเนี่ยต้นทุนอยู่ที่ 4M ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราหาปาร์ตี้ลงได้นะครับดันนี้น่าสนใจเพราะว่า rune Ignore Penetration นะครับราคาค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ว่ามันอาจจะ drop ยากนิดนึงแต่ว่าถ้าใครลงไปฟาร์มของ rare เนี่ยดันนี้เป็นอีกหนึ่งดันที่น่าสนใจนะครับคือถ้ามีปาร์ตี้ลงไปแบบด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับวันละ 5 รอบนะครับลุ้นไปเรื่อยๆทุกวันเนี่ยผมมองว่าอันนี้ก็น่าสนนะครับเนี่ยครับราคา rune Ignore Penetration ราคาค่อนข้างดีเลยนะครับส่วนไอเทมของ rare อื่นเช่นแหวนบวกทรงบวก4นี้ก็มี drop นะครับแต่ดันที่ผมได้พูดไปทั้งหมดเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีแหวนบวก4 drop เกือบหมดเลยนะซึ่งมันก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับแหวนบวก3บวก4เนี่ยราคาดีใช้ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆในโม Cabal Mobile เนี่ยผมแนะนำให้ลงเป็นปาร์ตี้ค่อนข้างเยอะเพราะว่ามัน มีการแชร์ไอเทมกันมีการแชร์ของกัน ซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างคุ้มนะครับ อย่างพวก Mirage เนี่ยผมจะไม่ค่อยแนะนำนะตอนนี้เท่าไหร่เพราะว่าผมมองว่ามันยากเกินไปหน่อยแต่ว่าพวกแบบแพนเดอร์โมเนียมนะครับหรือว่าแบบพวกเทมปัสหรือว่าดัน155เวกอย่างเงี้ยอันนี้น่าสนใจนะครับแต่ว่าถ้าใครจะแบบอยากจะไปลงอาบารอนซิตี้หรือว่าไปลงแบบ Mirage จริงๆก็ได้ แต่ว่าผมมองว่าแบบ patch มันไม่ค่อยเหมาะกับ mobile เท่าไหร่นะครับไอ้2ดันนั้นนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม dungeon ที่แนะนำสำหรับ Cabal Mobile นะครับสำหรับการโซโล่หรือว่าการลงเป็นปาร์ตี้นะครับอย่างที่บอกครับด้านไหนที่มันเขียนหน้าดันนะครับว่ามีการแชร์ของนะครับก็แนะนำให้ลงเป็นปาร์ตี้เถอะนะครับเพื่อความสะดวกนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับอย่างน้อยเป็นการทำรอบนะครับให้เราจบดันไวขึ้น เราก็จะได้มีโอกาสลุ้นรับของ rare ในการ drop ดันเนี่ยมากขึ้นเห็นไหมครับว่า 125 กับ 155 เวกเนี่ยก็มีการ drop แบบแยกไอเทมเช่นกันนะครับ ประมาณนี้นะ คลิปนี้มาแนะนำประมาณนี้ ถ้าคอนเทนต์มันดูมั่วๆรวนๆก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ้าชอบยังไงรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับ Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแชร์ trick นะครับวิธีการเก็บคลาสนะครับให้ไวๆนะครับเก็บ แต้มชื่อเสียงให้ไวนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ไวที่สุด แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะเป็นข้อมูลที่พอจะช่วยผู้เล่นใหม่ได้บ้างนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับ Channel ด้วยครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผมบ๊ายบาย